ครับผักสดๆครับผักถูกๆครับผักถูกๆผักถูกๆครับร้านต๋องนี่ผักถูกๆทั้งหมดเลยนะครับ
ต๋องหรือตองครับ
อ๋อน้องน้องชายต๋องครับชื่อตองครับ
อันนี้ชื่ออะไรนะครับ
อันนี้ชื่อตองครับ
ชื่อตองนะครับ
ต๋องจากเรื่องบางรักซอยเก้าเอ้ยไม่ใช่เรื่อง
ครับ
ตองสิชอย
เอ้ยลูกค้ามาลูกค้ามา ขายหน่อยขายหน่อย
มาครับเลือกผักนะครับมีผักมา
ขายไงคะ
ว่าไงครับคุณต๋อง
ผักละสองบาทนะครับ
ชื่อตอง
สี่บาท
ต๋องเหรอ
ชื่อตองชื่อตองน้องน้องพี่ตอง
มีอะไรจะแนะนำครับวันนี้
อ๋อมีครับนี่คือกระหล่ำเดือนนะครับผม
กระหล่ำเดือน
กระหล่ำปีนี้ใหญ่กว่านี้ครับนี่คือกระหล่ำเดือน
อ๋ออ่ะเล็กนี่คือ
หัวปีไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับกระหล่ำวันกระหล่ำทูกระหล่ำทีกระหล่ำโฟกระหล่ำไฟไม่ใช่นะครับ แล้วนี่ก็ผักอะไรไม่รู้นะผมไม่ได้ถามเจ้าของสวน
คันคัน
อันนี้คือตะคริวแฮะตะไคร้ ตะไคร้นะครับตะไคร้นี่แบบ
โอ้ยเล่นเองแห่เอง
นี่ ถ้าเกิดใช้ถ้าเกิดว่าเวลาไม่ไม่ให้ฝนหยุดตกนะครับ คือให้ ให้ผู้หญิงบริสุทธิ์แล้วว่าหญิงสาวพรหมจรรย์มาปักตะไคร้กับหัวนะครับ
ครับ
ถ้าถ้าปักกับหัวแล้วฝนหยุดนี่คืออ่าบริสุทธิ์จริงครับถ้าเกิดปักกับหัวแล้วมันก็ตกอยู่นะ
ครับ ครับ
ไม่บริสุทธิ์
บริสุทธิ์ไป
ถ้าพายุเข้า
ครับแล้วนี่คืออ่ากะเพรานะครับ เอากะเพรานี่เอาไปทำไข่กะเพราไข่ดาวหรือกะเพราไข่เจียวอะไรก็ช่างเขานะฮะคือร้านต่องก็มีเท่านี้ครับขอบคุณครับผม